การเลือกตั้งนะครับก็คงจะเข้ามาในเร็วๆนี้นะครับก็คงอีกไม่นานนะ ล่าสุดเนี่ย นายกของเรานะครับก็เรียกว่ารักษาการแทนนั่นแหละคุณอนุทินชาญวีรกุลนะครับรักษาการแทนนายกนะครับก็ได้มีการชูนโยบายนะครับสร้างกำแพงชายแดนนะครับเปิดรับทหารอาสา หนึ่งแสนนายนะครับ แทนเกณฑ์ทหารเงินเดือนนะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน นะรับราชการสี่ปีนี่นะครับก็เป็นการชูนโยบายเลยนะครับว่า ก็นะครับเป็นช่วงนี้ช่วงเข้าของการหาเสียงนะครับก็ ไม่ว่าพรรคไหนพรรคไหนครับก็กำลัง ชูนโยบายกันขึ้นมานะครับก็ รักใครชอบใครนะครับก็ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันนะครับ เพราะว่าการที่เราไม่ใช้สิทธิ์เนี่ยเท่ากับเราเสียสิทธิ์นะครับเพราะฉะนั้นการใช้สิทธิ์เลือกตั้งเป็นสิ่งสำคัญนะครับ พยายามนะครับ ใช้มันนะครับ ตราบใดที่เรายังมีสิทธิ์อยู่นะครับ ก็อ่ะคุณผู้ชมมีความคิดเห็นว่ายังไงก็ลองเข้ามาคอมเมนต์แล้วพูดคุยกันดูนะครับ
ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆของทางช่องนะครับ